สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Animovie Premium นั่นเองค่ะ วันนี้เรามานำเสนอข่าวอนิเมะซีซั่น2กันอีกแล้ว ในอนิเมะชื่อเรื่องว่า Maojo Doyasumi หรือชื่อภาษาไทยนั่นก็คือหลับฝันดีนะเจ้าหญิงที่ปราสาทจอมมาร ชื่อสำรองในภาษาอังกฤษนั่นก็คือ Sleepy Princess in the Demon Castle นั่นเอง โดยเรื่องนี้ถูกเขียนโดยอาจารย์คากิจิ คุมาโนมาตะนั่นเองจ้า ถูกตีพิมพ์ในสำนักพิมพ์ญี่ปุ่น ชื่อสำนักพิมพ์ว่าโชงากุกัง และมีมังงะแปลไทยมาแล้ว โดยสำนักพิมพ์รักพิมพ์เป็นคนจัดจำหน่ายนั่นเอง ในเรื่องนี้เนี่ย มีซีซั่น1มาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วหรือปีคศ 2020 นั่นเอง โดยฉายเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2563 และจบในปลายปีก็คือวันที่ 22 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา ขอเกริ่นก่อนว่าเนื้อหาซีซั่นลักพาตัวเจ้าหญิงไปกักขังไว้ที่ปราสาทของตัวเองก็คือปราสาทจอมมารนั่นแหละ ผู้คนเนี่ยต่างโศกเศร้าเสียใจแล้วก็โกรธแค้นอย่างมาก โดยมีคำสั่งให้ส่งผู้กล้าเนี่ย3คนออกเดินทางไปเพื่อไปช่วยเจ้าหญิงจากปราสาทจอมมาร แต่ในระหว่างนั้นเนี่ยก็ต้องพบเจออุปสรรคต่างๆ นานามากมาย ระหว่างนั้นเจ้าหญิงเองเนี่ย เจ้าหญิงสยาลิสนางเอกของเราก็นั่งรออย่างมีความหวังเลย นอนอย่างเดียวเลยจ้า ถ้าใครดูเรื่องนี้จะบอกเลยว่ามันโคตรปั่นประสาท คือแบบมันฮามากทุก EP โดยนางเอกของเราเนี่ยนอกจากนอนแล้วอ่ะ มันไม่มีอะไรทำเลยอยู่ว่างๆในปราสาทของจอมมาร แต่กระนั้นเองปราสาทของจอมมารก็ไม่ได้สะดวกสบายมากมาย ทำให้เธอเนี่ยนอนไม่หลับ เนื่องจากด้วยทั้งหมอน ทั้งเตียง ทั้งผ้าห่มเนี่ยไม่ใช่วัสดุคุณภาพที่เธอเคยนอนหลับได้สนิทเลย ทำให้เธอเนี่ยอารมณ์เสียอย่างมาก เจ้าหญิงของเราเนี่ยจึงลุกขึ้นเดินออกไปทั่วปราสาท เพื่อหาสิ่งต่างๆที่จะมาทำให้ตัวเองเนี่ยทำอุปกรณ์ต่างๆ หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เธอหลับฝันดีได้ จนทำให้ปีศาจทั้งหมดเนี่ยต้องหวาดกลัวแล้วก็เดือดร้อนจากที่เจ้าหญิงทำ เอาง่ายๆเลยว่าเจ้าหญิงในซีซั่นแรกของเราเนี่ยกำราบปีศาจทุกตัวในวังของจอมมารได้สำเร็จ รวมถึงจอมมารเองก็ด้วย เราก็จะได้เห็นในซีซั่นหนึ่งว่าความน่ารักความตลกความขบขันความแฟนตาซีความเป็นนางเอกอะ่ะ โอ้โหมัน10เต็ม10จริงๆแบบเอาว่ะเฮ้ยอย่างนี้มันก็มีด้วย เรียกได้ว่าซีซั่นหนึ่งเนี่ยก็เป็นกระแสที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ถ้าใครอยากจะ relax แนะนำให้ดูเรื่องนี้โคตรขำ ดูแล้วแบบอีหยังวะเยอะมาก แต่ว่ามันก็ดำเนินเรื่องไปได้ โดยในซีซั่นหนึ่งที่ออกมาเนี่ย ผู้กำกับเขาได้ให้สัมภาษณ์เลยนะว่า แค่เพลง MVOP เปิดตัวเนี่ย ก็คือเพลงต้นมันก็จะมีภาพมังงะต่างๆ ฉายด้วยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตัวอย่างให้ดูด้วย มันก็มีเฟรมในการวาดของสำนักพิมพ์ แล้วก็ร่วมมือกับสำนักสตูดิโอเนี่ยมากกว่า 4,800 เฟรมในการทำแอนิเมชันแค่เฉพาะ PO ตรงนี้แล้ว เรียกได้ว่าใช้งานละเอียดอย่างมากๆเลย บางตอนในเรื่องนี้เนี่ย ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 12 เขาบอกเลยนะว่าบางตอนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงระหว่าง 3,000 ถึง 4,000 เฟรมในการวาดเลยด้วยซ้ำค่อนข้างหนักมาก ผู้กำกับเขาใส่ใจมากจริงๆ ซีซั่นแรกเนี่ยถูกผลิตโดยสตูดิโอโดกาโคโบซึ่งสตูดิโอเนี้ยชอบผลิตอนิเมะเป็นพวกแนว comedy ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีหลายเรื่อง กลับมาที่ข่าวซีซั่น2ของเราก็คือ เอ๊ะทำไมเรื่องนี้มั่นใจมากนักว่าน่าจะมีซีซั่น2อย่างแน่นอน ที่เรามั่นใจเรื่องนี้มากว่ามันจะมีซีซั่น2แน่ๆ เนื่องจากโพสต์โพสต์หนึ่งโดยสตูดิโอโดกาโคโบที่ผลิตอนิเมะเรื่องนี้แหละเป็นคนโพสต์รูปใหม่ขึ้นมา โดยเขาได้เขียนข้อความเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2021 หรือปี 2564 นี้เองเขาเขียนไว้ว่าปล่อยภาพวาดใหม่ แล้วก็เขียนขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนเรื่องนี้มาตลอด พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเพิ่มเติมว่าภาพที่วาดใหม่เนี่ยซึ่งแสดงถึงเจ้าหญิงไซยาลิส และก็ Demon King หรือว่าราชาปีศาจเนี่ยได้ถูกห้อมล้อมไว้ด้วยหมีตัวใหญ่จำนวนมากที่ถูกปล่อยออกมา ทางคนที่ญี่ปุ่นเนี่ยที่เขารู้ๆกันเลยนะเขาก็แซวว่ามันมีความหมายลึกซึ้งนะซีซั่น2มาเลยมาเลยพร้อมดู หรือว่าเอาซีซั่น2มาด้วยสิคะ หรือประโยคที่เด็ดนั่นก็คือภาพออกใหม่แบบนี้แสดงว่าหมายความว่าแบบนั้นสินะมีซีซั่น2อย่างแน่นอน คือทางสตูดิโออนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยปล่อยภาพใหม่ออกมา ถ้าเรื่องนั้นไม่ได้ผลิตซีซั่น2จริงๆ และภาพนี้เนี่ยตอนทั้งก่อนโปรโมทซีซั่นแรกปีที่แล้ว แล้วก็หลังจบซีซั่นแรกของปีที่แล้วอีก ยังไม่เคยถูกปล่อยออกมา แสดงว่าเป็นภาพวาดสดๆร้อนๆแสดงให้เห็นสัญญาณที่ดีที่เรื่องนี้จะต้องมีซีซั่น2อย่างแน่นอน มันไม่ใช่เว็บไทยแล้วก็เว็บญี่ปุ่นอย่างเดียวที่เขาคาดการณ์ในสตูดิโอดูกาโคโบแบบนี้ เว็บภาษาอังกฤษเขาก็มีเหมือนกันเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างให้ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ Google ไปอ่านแปลได้ เขาคาดการณ์หลาย ๆ อย่างมากจริง ๆ รวมถึงสรุปว่าเราเนี่ยอาจจะได้ดูในปี 2022 ก็อีกปีถัดไป เพราะปีนี้ 2021 เว็บ Monster เนี่ยเขาได้ลงอย่างจริงจังเลยว่า แน่นอนว่ามันจะต้องมีซีซั่น2 เพราะว่าเรื่องนี้กระแสตอบรับค่อนข้างดีในที่ญี่ปุ่นนะ ค่อนข้างดีเลยล่ะ และอีกอย่างมังงะตั้งแต่เล่ม 1 จนถึงเล่มปัจจุบันในปี 2021 นี้ก็คือเล่มที่ 19 ยังไม่จบ ยังไม่ออกเล่มจบมา ส่วนมังงะที่แปลไทยโดยสำนักพิมพ์รักพิมพ์เนี่ยของไทยเรานะ มังงะภาษาไทยเรื่องนี้อยู่ที่เล่ม 1 ถึงเล่มที่ 12 ยังตามญี่ปุ่นไม่ทัน แต่มาเกินครึ่งแล้วทุกคนเนี่ยสามารถไปซื้อผ่านสำนักพิมพ์ในเว็บไซต์ของเขาหรือเว็บไซต์อื่นๆ หรือจะซื้อใน Shopee ก็ได้ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ทิ้งรูปเอาไว้ให้ข้างใต้ล่างเผื่อใครสนใจที่อยากจะเก็บมังงะเรื่องนั้นมาอ่าน ภาพน่ารักมากเหมือนปกในอนิเมะเลย บอกตรงๆว่าสตูดิโอทำเก่งมาก คุ้มค่าต่อการซื้อเก็บไว้ ทางสตูดิโอที่โดกาโคโบผลิตอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยหลับฝันดีนะเจ้าหญิงที่ปราสาทจอมมารเนี่ยเขายังไม่ได้ confirm 100% นะว่าจะมีซีซั่น2ในปีคศ 2022 อย่างแน่นอน ยังไม่ได้ confirm ว่ามีการผลิตลายเส้นเฟรมต่างๆแล้ว แต่ส่วนตัวคิดว่าทางคนที่ติดตามมังงะที่ญี่ปุ่นน่ะแล้วก็ติดตามอนิเมะที่ญี่ปุ่นเขายัง confirm เลยว่ากล้าลงโพสต์แบบนี้ กล้าลงรูปใหม่อย่างนี้ แสดงว่ามีซีซั่น2แน่นอน เว็บไซต์ต่างประเทศอื่นๆเขาก็ confirm ว่าถ้าไม่มีซีซั่น2ภายในปีคศ 2022 ที่ปีหน้าที่จะถึงนี้เนี่ย เราอาจจะต้องรออีกหลายปีกว่ามันจะมีขึ้นมา เพราะว่าเนื้อหามังงะปัจจุบันเนี่ยที่ญี่ปุ่นอ่ะมันเล่มที่ 19 แล้วทุกคน มันมีอีก 200 กว่าตอนที่ทางสตูดิโอโดกาโคโบสามารถดึงมาผลิตอนิเมะภาคต่อได้ทันทีเลย แต่ถ้าเขาไม่ผลิตก็แสดงว่าเขาน่าจะไม่ผลิตแล้วในปีหน้า ถึงกระแสมันจะดีมากๆก็เถอะ ก็เป็นข่าว ถ้ามีข่าวอัปเดตเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาบอกให้ลูกเพจทุกคนเนี่ยรู้อีกครั้งว่ามันจะฉายทีวันไหนโปรดรอกันหน่อยนะสำหรับวันนี้ข่าวก็จบลงแล้วสำหรับข่าวสารและก็เบาะแสต่างๆสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ